ตอนนี้ผมก็อยู่ในบูธรถยนต์ Mazda ที่มาจัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 นะครับ มีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ บนเวทีนี่ครับ Mazda CX-3 รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับสีใหม่ รวมถึงฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกับทางผู้บริหารของ Mazda นะครับว่ารถยนต์แต่ละรุ่นที่นำมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ มีรุ่นไหนที่น่าสนใจ มีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจในงานครั้งนี้บ้างครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอกนะครับผู้บริหารของ Mazda เดี๋ยวพี่เอกจะพาเรานะครับมาดูรถยนต์รุ่นต่างๆ ที่จัดแสดงในบูธรถยนต์ Mazda ครับ
ครับผมไปวันนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับก็เป็น
อย่าง
CX-3 ใหม่ครับเป็นรุ่นที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นไฮไลท์แล้วก็สีที่เราอยู่เป็นสีใหม่นะครับที่เพิ่งแนะนำครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราเรียกสีบรอนซ์แพลตินัมครับ
อืม อ๋อมันจะออกทองๆนิดๆใช่ไหมครับ
ครับ มันจะออกเฉดออกน้ำตาลนิดนึงครับแต่ว่าเป็นสีใหม่ซึ่งตอนนี้ลูกค้าชื่นชอบมากนะครับยอดจองส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีนี้เข้ามา
เหมือนเทรนด์มันกำลังจะมาเลยนะผมเห็นหลายหลายค่ายก็เริ่มมีรถยนต์สีเนี้ย
ใช่ครับ ครับแล้วก็สีนี้จะมีในทุกรุ่นก็ถือว่าเป็นรุ่นไฮไลท์ล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวไป
CX-3 ล่าสุดนะครับมีการปรับ
นะครับ
รุ่นมาทั้งหมด10กี่รุ่นครับคุณเอก
ตอนนี้รุ่นย่อยเราเหลือ3รุ่นนะครับจากรอบปีที่แล้วเนี่ยที่เราเปิดตัวไปจะมี 4รุ่นย่อย
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราเปิด เป็น CX-3 ใหม่นะครับจะเหลือเพียง3รุ่นย่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยมากกว่าเดิม
ครับ ครับ
นะครับเราใส่อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
Wireless Charger Wireless CarPlay อันนี้อยู่ในทุกรุ่นของ
แล้วราคามีการปรับเพิ่มหรือว่าปรับลดอะไรบ้างครับ
CX-3 รอบนี้เรายืนราคาเดิมครับพี่ต้อม
ยังยืนราคาเดิม
นะครับมีการใส่อุปกรณ์ต้องเรียกว่าใส่อุปกรณ์เพิ่มแล้วก็ยืนราคาเดิมนะครับเพื่อให้ลูกค้าเขาเรียกว่ามีความคุ้มค่า
ครับ ครับ ครับ
ในตัวผลิตภัณฑ์เยอะขึ้นนะครับ
ครับ เดี๋ยวพี่เอกพาชมหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ครับเชิญครับยินดีครับขึ้นด้านบน
ครับภายนอกนี่เหมือนเดิมต่างใช่ไหมครับ
ตัวที่โชว์อยู่บนเวทีตัวที่เราเรียกรุ่น Comfort นะครับถือเป็นรุ่นท็อปนะครับ
ครับ ครับ สุดของ CX-3 ใหม่นะเป็น
ครับ
Comfort
ครับอุปกรณ์ที่เพิ่มมาใน
ครับ
Comfort รุ่นนี้ก็คือ เป็นล้อ18 นิ้วครับ
อ๋อ
นะครับ
ล้อลายใหม่
ก่อนหน้านี้เป็นล้อลายเดิมครับแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นล้อ16
ล้อลายเดิมใช่ไหมครับ
นิ้ว Comfort จะเป็นล้อ16 นิ้วตอนนี้ Comfort จะมาพร้อมล้อ18
อ๋อ
นิ้ว นะครับ
เป็นกลายเป็นท็อปสุดไปแล้ว
กลายเป็นท็อปสุดไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับซันรูฟนะครับซึ่ง
กระจกสลูปติดตั้งมาด้วยอ๋อควบคุมด้วยไฟฟ้า
ยังเหมือนเดิมครับจะเป็นรุ่นที่มีกระจกซันรูฟอยู่แล้วนะครับ
โอ้จัดเต็มเลยนะครับรุ่นนี้
ครับแล้วก็อันนี้อย่างที่บอกไฮไลท์คือสีใหม่นะครับ
ภายในมีอะไรบ้างครับ
ภายในก็ตัวนี้มาพร้อมเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้านหน้าด้วยลักษณะคล้ายกับ Alcantara นะครับให้ความสปอร์ต
ครับ ครับ
แล้วก็บริเวณนี้จะเป็น wireless charger
โอ
นะครั้บ
ให้มาครบแล้วนะ
ครับผมก็
เทรนยุคนี้
ปกติรุ่น CX-3 เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ CarPlay แบบ wireless ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับรุ่นนี้ก็จะมี
ครับ
wireless charger เพิ่มขึ้นมานะครับถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรียกว่ายุคไร้สายได้
โอ้โห
ครบถ้วนนะครับ
ครับครับราคา 879,000 บาทได้เครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
2.0 รายละเอียดฟีเจอร์ฟังก์ชันนี่ถือว่า
จัดเต็มครับ
ไม่แพ้คู่แข่งในตลาดนะฟังก์ชันพวกนี้
ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ แล้วก็มาเขาเรียกว่าเป็นรถเข้าถึงง่ายนะครับในกลุ่มสำหรับกลุ่มลูกค้าแล้วก็มาพร้อมเครื่องยนต์
ครับครับ
2,000 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงที่สุด
ตอบสนองดีด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ ตอบสนองดี น้ำมันนะครับ
ครับ
ไม่แพ้เครื่องยนต์ที่เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งแรงทั้งประหยัด
ครับ ครับครับ
ทั้งคุ้มค่าแล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายก็ต้องอยู่ใน CX-3 ใหม่นะครับรุ่นนี้
ด้านระบบความปลอดภัยให้มาครบไหมครับอย่างรถคันนี้
ตัวนี้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมาครบถ้วนนะครับแอร์แบ็ก6ลูก
ครับ
นะครับ ABS DSC มาครบ
ครับ
นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันตัวนี้ก็มีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ
ครับครับ
ส่วนเรื่องของอุปกรณ์เขาเรียกว่าความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็จะมี blind spot นะครับพี่ต้อม
อ๋อ blind spot บริเวณกระจกมองข้างติดตั้งมาด้วย
ตัวนี้มี blind spot มี RCTA แล้วก็มีกล้องรอบคันพี่ต้อมลองมองปุ่มข้างๆนะครับ
ครับอ๋อมีกล้อง
เป็นรูปวิวนะครับใช่ครับ
ตั้งมาด้วยเป็นกล้อง360องศาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อให้เขาเรียกว่าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความปลอดภัยพื้นฐานแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อรถประเภทนี้ครับจะเป็น กลุ่มลูกค้าที่เพิ่งซื้อรถคันแรก นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นกลุ่มคนโสดนะครับที่ต้องการรถที่มีความคล่องตัวพื้นที่ใช้สอยเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ
ครับครับ สมรรถนะสูงคล่องตัวด้วยประหยัดด้วย
ครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใส่มาก็ทำให้รถเนี่ยขับง่ายนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเพิ่มความสนุกในแง่ของการขับขี่นะครับซึ่งเป็นปรัชญาของการทำรถของ
ครับ
Mazda นะครับ
ครับครับคราวนี้
อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งของงานนะครับ
ครับ 5รุ่นนี้ใช่ไหมครับที่ล่าสุดเพิ่งลดราคาลงมา
CX-5 ครับ ใช่ครับ
ครับ
เครื่องยนต์ 2,000 เบนซิน
ครับ
ครัวยุคใหม่นะครับ
ครับ
การรถ SUV ที่มีอรรถประโยชน์นะครับในครบถ้วนในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ที่สะท้อนความเป็น เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ที่มี
ครับ
ไลฟ์สไตล์ที่ active นะครับ
ชอบกิจกรรมกลางแจ้งชอบท่องเที่ยว
ครับ ใช่ครับแล้วก็ CX-5 ตัวนี้นะครับรุ่นที่เพิ่งเปิดไปก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึง3เครื่องยนต์
ครับ
นะครับถือว่าเป็นรถ SUV ที่มีทางเลือกของเครื่องยนต์ที่เยอะที่สุดในตลาด
ล่าสุดคือเบนซิน 2.0 ลิตร
เบนซิน 2.0 ลิตรครับ
เบนซิน 2.5 เทอร์โบ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ดีเซล
ดีเซล 2,200 พร้อมเทอร์โบ
2.2 โอ้โหครบเลยนะครับ
2 ขั้นนะครับ
ครับ
ตัวที่เห็นอยู่เครื่องยนต์ 2,000 ตัวท็อปนะครับ
ครับครับ
หรือเราเรียกว่า 2.0 SP
ครับ
นะครับราคาอยู่ที่ 1,470,000 บาท
ตัวนี้ใช่ไหมครับราคา 1,470,000 บาท
ใช่ครับตัวนี้ ต้องมีอุปกรณ์พรีเมียมติดมาเยอะครับอย่างเช่นซันรูฟนะครับติดมานะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ครับ
ลำโพง Bose 10 ตำแหน่งมีซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่มความสุนทรีในแง่ของการขับขี่นะครับรถขับสนุกปลอดภัยแล้วยัง ให้ความสุนทรีในแง่ของการขับขี่ตลอดเส้นทางนะครับวัสดุภายในตกแต่งด้วย
คันใหญ่ด้วย ครับ
วัสดุคุณภาพ
สูงใช่ไหมครับพรีเมียมเลย
ดีนะครับระดับสูงนะครับ สัมผัสได้นะครับจะรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างจากรถยุโรป
ครับ ครับดูแพงดูแพง
ดูแพงครับแล้วก็แต่ว่ามาในราคาที่เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับพี่ต้อมผมขอพาไปด้านนู้นนะครับ
ครับครับได้ครับ
เป็น CX-8 นะครับวันนี้เรามีมาให้ชมถึง2คันนะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าให้ความสนใจ
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะมันขนาดใหญ่เนาะ
สำหรับรุ่นนี้ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรามี CX-8 ซึ่งเป็นรถ3แถว7ที่นั่ง 6 กับ
ครับ
7 ที่นั่งมี 2ที่นั่ง2แบบให้เลือกนะครับเป็นรถครอบครัวที่ต้องบอกว่าใช้งานได้จริงแถว 3นั่งได้สบายก็ก่อนหน้านี้เรามีรถที่เป็นแบบ6ที่นั่งเนี่ยในเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อป
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
2,069,000 บาท
ครับ
นะครับแต่ว่าในช่วงตุลาคมที่ผ่านมาเรามีการเปิด รถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินที่มาพร้อมเบาะ6ที่นั่งแบบ captain seat ตัวนี้7ที่นั่งนะครับคัน6ที่นั่งจะเป็นคันสีขาวด้านข้างนะครับถ้าชอบแบบ7ที่นั่งนะครับครอบครัวที่ใหญ่หน่อยชอบแบบ7ที่นั่งก็เราก็มีด้วยทั้งยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ
ครับ ครับถ้า6ที่นั่งนี่เขาเรียกอะไร Exclusive หรือเปล่าครับ
6 ที่นั่งเราจะใช่ครับเราจะเรียก Exclusive นะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินใหม่เราจะเรียกรุ่น 2.5 SP Exclusive นะครับซึ่งเบาะที่นั่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ
Exclusive
captain seat นะครับ
ครับ
แยกอิสระจากกันทั้งซ้ายขวานะครับเพื่อความสบาย
ครับ แล้วเรื่องของการรับประกัน warranty ตอนนี้เพื่อจะให้ลูกค้ามีความสบายใจแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเนี่ยทาง Mazda มีอะไรบ้างครับล่าสุด
ก็อันนี้ตัวรถรับประกัน3ปีแสนโลปกติอยู่แล้วครับ
เครื่องยนต์ มันปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของบริการการขายไม่ต้องห่วงครับมาสด้าเราดูแลลูกค้าทุกคนเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เต็มที่อยู่ครับผม
เรามีรถกระบะ BT 50นะครับใหม่นะครับซึ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ที่ผมอยากให้พี่ต้อม ชมก็คือเป็นรุ่นเขาเรียกว่า เป็นรุ่น4ประตูนะครับ
ครับ High Racer ใช่ไหมครับ
ยกสูง High Racer นะครับซึ่งตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นของแท้ของ Mazda
อ๋อชุดแต่ง Mazda เลยใช่ไหมครับ
ก็จะเป็น นะครับอันนี้ซุ้มล้อ
โป่งซุ้มล้อ
นะครับซุ้มล้อสีดำนะครับเพิ่มความเขาเรียกว่าบึกบึนสปอร์ต
สีดำใช่ สปอร์ต ดูดุดัน ครับ
นะครับ รวมถึงล้อแม็ก นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กชุดแต่งนะครับ หาซื้อได้ที่โชว์รูม
อ๋อ
Mazda ทั่วประเทศนะครับ
เป็นชุดแต่งของ Mazda โดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่ได้เพิ่มเข้ามากับราคาตัวรถ
ไม่ได้เพิ่มเข้ามากับตัวรถแล้วก็ชิ้นด้านข้างนะครับ
เป็นชุดแต่งทั้งหมด
ซึ่งเป็นชุดแต่งครับเป็นตัวการกระแทกด้านข้างนะครับเพิ่มความดุดันนะครับ
ก็คือ High Racer รุ่นนี้จริงๆยังไม่มีโป่งไม่มีการ์ดกันกระแทกแล้วก็ล้อใช่ลายนี้
ไม่มีโป่งครับ ครับ ไม่ใช่ลายนี้ครับ
ใช่ไหมครับ ในราคา 891,000 บาทนี่ก็คือตัวรถ
ใช่ครับราคา 891,000 บาทเฉพาะตัวรถไม่รวมชุดแต่งนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนชุดแต่งเนี่ยราคาสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมเลยนะครับ
ครับครับ
อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นเรื่องของตัว sport bar
sport bar ติดตั้งมาด้วย
sport bar อันนี้มีการเป็นชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ
เป็นชุดแต่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
หาซื้อได้ที่โชว์รูม Mazda
โชว์รูมมาสด้าทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศครับ
ตัวนี้นะครับก็เป็นรถที่เขาเรียกว่าเหมาะกับการใช้งานในทุกโอกาสนะครับ
ครับครับ
ไปเขาเรียกว่างานที่เป็นทางการหรือจะเป็นการทำกิจกรรมสำหรับกับครอบครัวเนี่ยรถตัวนี้นะครับด้วยดีไซน์แล้วก็สมรรถนะเนี่ยมาตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งานจริงๆนะครับ
ครับเพิ่มทางเลือกสำหรับผู้ที่รักการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตอะไรเงี้ยเข้ามานะ
ครับผมถูกต้องครับ ครับผม
สำหรับ BT50 เลย
อยากให้ดูภายในนิดนึงครับพี่ต้อมด้านในนะฮะ
ครับ อ๋อภายในรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเหรอครับ
ภายในรุ่นนี้เรามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับแต่ว่าวันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยเป็นรถรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ
อ๋อ เป็นเครื่อง 1.9 ลิตรใช่ไหมครับดีเซล
เป็นเครื่อง 1.9 ลิตรครับแล้วก็
1.9 ลิตรดีเซลเทอร์โบ
ภายในก็จะตกแต่งเขาเรียกว่าออกแบบให้มัน เหมือนรถอเนกประสงค์นะครับก็จะเขาเรียกว่ามีทั้งความหรูความทัฟอยู่ในตัวของการออกแบบภายในนะครับ
ครับครับ อ่า ครับครับ
ซึ่งก็จะตอบโจทย์ลูกที่มองหารถกระบะที่แตกต่างนะครับ
จอกลางเป็นจอ
จอกลางเป็นรุ่น S
หน้าจอสัมผัสด้วยใช่ไหมครับ
หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วครับตัวนี้นะครับ
ให้กล้องมองหลังมาไหมครับ
ตัวนี้กล้องมองหลังมีครับผมนะครับ
ให้กล้องมองหลังมาด้วย
มีกล้องมองหลังมาด้วยล้ออัลลอย
ครบเลย
18 นิ้วนะครับตัวนี้
ครับ
ตัวที่ติดรถมาเป็นล้อ 18 นิ้วแต่ว่าตัวที่ชมอยู่เป็นรุ่นเป็นล้อที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
ครับยังไงก็นะครับฝาก ไฮไลท์หลายๆรุ่นของ Mazda ด้วยนะครับพี่ต้อม
ครับก็เข้ามาชมงานครั้งนี้ได้
ครับ เข้ามาชมงานได้ครับหรือถ้าใครอยู่ ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเข้ามาในงานก็ที่ผมแนะนำไปทั้งหมดได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับ